สวัสดีครับ มาพบกับรายการเคลียร์ให้จบกับกรรมตามสนอง พฤติกรรมธนาธรมีแนวคิดล้มสถาบันจริงหรือไม่ จากบทบัญญัติ สิบ ประการของคณะราษฎรคณะก้าวหน้าที่อยู่เบื้องหลังหรือเปล่าไม่ทราบ หรือคุณธนาธรอยู่เบื้องหลังก็ไม่ทราบ แต่พยายามให้ฟังเรื่องการปฏิรูปสถาบัน ปฏิรูปหมายถึงพยายามเพิ่มบทบาทสำคัญให้กับสถาบันพระมหากษัตริย์ ได้มีบทบาทสำคัญในระดับผู้ปกครองอย่างแท้จริง นี่คือการปฏิรูป แต่ถ้าลดบทบาทนั่นหมายถึงการลดทอนพระราชอำนาจ ไม่ได้ทำให้ศักดิ์ศรีขององค์ประมุขหรือสถาบันสูงสุดของชาติ เทียบเท่ากับสถาบันสูงสุดของนานาชาติหรืออารยประเทศ เปรียบเทียบสถาบันของ White House นั่นก็คือประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาทำไมเขาถึงมีบทบัญญัติของการคุ้มครองและปกป้อง White House คุณรู้จักไหมประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา คุณรู้จักไหมองค์จักรพรรดิญี่ปุ่น คุณรู้จักไหมองค์สุลต่านของมาเลเซีย คุณรู้จักไหมประธานาธิบดีในอินเดีย คุณรู้จักไหมสถาบันเหล่านั้นคือสถาบันสำคัญสูงสุดในการปกครองประเทศ และแน่นอนบทบัญญัติที่คุณกำหนดไว้ใน สิบ ข้อนั้น หมายถึงต้องการลดทอนพระราชอำนาจของสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่ให้มีศักดิ์ศรีเทียบเท่ากับสถาบันการปกครองสูงสุดของอารยประเทศ นั่นคือข้อเท็จจริง สิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องของการขวางขบวนเสด็จ มีการประกาศกร้าวว่าจะชุมนุมประท้วงในเส้นทางเสด็จทั้งๆที่เส้นทางเหล่านั้น เป็นเส้นทางที่รัดกุมที่สุด และสามารถอารักขา ราชวงศ์พระบรมวงศานุวงศ์ที่ใช้เส้นทางนั้นได้ เมื่อคุณรู้ว่าเส้นทางนั้นเป็นเส้นทางปลอดภัยที่สุดและกระชับที่สุดที่ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพื่อนร่วมชาติ แต่คุณกลับไปประกาศกร้าวว่าจะชุมนุมประท้วงในเส้นทางเหล่านั้น นี่คือการประกาศทั้งทางนิตินัยและทางพฤตินัยรัดกุมที่สุดว่าพวกคุณขวางขบวนเสด็จ และกรรมตามสนองนั้นก็คือข้อเท็จจริง เมื่อคุณกระทำการโดยคิดว่าจะมีการนิรโทษกรรมได้ ดังนั้นบุคคลอื่นที่เขาต้องการที่จะรายล้อมคุณธนาธรเพื่อไม่ให้คุณธนาธรทำภารกิจต่างๆนั้น เขาก็จำเป็นที่จะต้องได้รับสิทธิในการนิรโทษกรรมเช่นเช่นเดียวกันกับกลุ่มคณะของพวกคุณที่กระทำการต่อพระบรมวงศานุวงศ์เช่นกัน นี่คือกรรมตามสนอง แต่ถ้าเราต้องการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ผมอยากให้คุณคลิกเข้ามาที่ YouTube ของผม และนั่นคือหลักการที่ชัดเจนในรูปแบบฉบับของบ้านสหกรณ์สังคม ประโยชน์บริสุทธิ์ย่อมนำสุขมาให้ วันนี้ประโยชน์ไม่บริสุทธิ์ ความสุขในประเทศชาติจึงลดลง สวัสดีครับ